อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ ครับ อร่อยจุดๆไปเลยครับ น้องซันตอบพร้อมกับพยักหน้า เธอยิ้มให้ลูกชายอย่างนึกเอ็นดู งั้นน้องซันก็ค่อยๆทานนะลูกนะ ระวังหกด้วย ถ้าหกก็เก็บ ถ้าเก็บไม่ได้ก็บอกแม่นะ เดี๋ยวมดมันจะขึ้นเอา แล้วมดมันจะขึ้นได้ยังไงครับ เราขับรถอยู่ครับ ดารันทำท่าคิด น้องซันหันไปเค้นเอาคำตอบจากผู้เป็นแม่ จ้องแม่ขนาดนั้นจะเอาคำตอบไปได้หรือลูก อืม มันก็น่าจะอยู่ในรถอยู่แล้วมั้ง ทีนี้พอเรากินอะไรทำอะไรหกที่พอจะเป็นอาหารของมัน มันก็เลยออกมาลูก น้องซันย่นคิ้วเข้าหากัน แม่เดาเหรอครับ อุ๊ย เด็กคนนี้ ใช่แล้วล่ะเดา แต่จะว่าไปก็ไม่เดาหรอก เขาเรียกว่าความน่าจะเป็นจ้ะ มันจะโผล่มาจากไหนละจ้ะลูกถ้าอย่างนั้น ตอนเราจอดมันก็แอบเข้ามาทำรังนี่แหละแม่ว่า น้องซันยังคงจ้องมองหน้าคนเป็นแม่ เมื่อมันยังไม่ชัดเจน น้องซันยังไม่สามารถรับคำตอบได้ แต่เหตุการณ์นี้มันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ผิดปกติ พอลูกของเธอก็ชอบเป็นแบบนี้ ต้องการนักกับคำตอบที่มันชัดเจน คนเป็นลูกชายไม่ได้รอช้า รีบดึงขนมมาหนึ่งส่วน แล้วใส่ไปที่ช่องเล็กๆข้างเกียร์ ดารันจึงหันไปทำตาดุใส่ลูกชาย น้องซันทำอะไรลูก สกปรกจริงเด็กคนนี้ แม่เพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าเดี๋ยวมดออกมา ก็ซันอยากจะเห็นนี่ครับ ซันอยากรู้ว่ามันจะออกมาจริงเหมือนแม่บอกไหม แล้วแม่บอกอยู่ว่ารถเรามันมีมดอยู่ ดารันพยายามอธิบายให้ลูกชายฟัง ทว่าน้องซันก็ยังคงดื้อรั้นไม่ยอมให้ดารันหยิบออกท่าเดียว คนเป็นแม่จึงส่ายหน้าให้กับลูกชาย ในที่สุดจึงยอมให้แกทดสอบของแกไป ไม่นานนัก น้องซันจึงได้ตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ อุ๊ย แม่ครับแม่ครับ มีจริงๆด้วยครับ ก็บอกอยู่ว่ามี รอบนี้แม่เข้าศูนย์แม่จะแจ้งช่างอยู่ แม่บอกแล้วลูกไม่เชื่อเองนี่ ดูสิมันออกมาใหญ่แล้ว รีบเก็บเร็วๆเลยลูก มันจะไม่มีได้ยังไง ในเมื่อเอาขนมมากินในรถตลอด บางทีก็ทิ้งไว้ในรถ พอแม่เผลอมันก็เข้ามานะสิลูก เอาเก็บไปเรียบร้อยเลยถึงบ้านแล้ว ขณะขับรถไปจอดที่โรงรถ คิวของดารันก็ได้ย่นเข้าหากัน เมื่อมีรถอีกคันที่กำลังจอดอยู่ รถใครนั่นน่ะ รถใครครับ อ๋อ